สวัสดีครับผม TC Channel นะครับผม ตื่นแต่เช้านะครับผมวันนี้ นมเปรี้ยวปลุกพ่อนะครับประมาณสัก ตี 5นะ6 โมงแล้ว นมเปรี้ยวตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอลูก โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห พ่อครับเปรี้ยวตื่นแล้วนะครับ ผมตื่นแล้วนะครับพ่อ โอ้โหเตรียมที่จะออกไปแล้วเหรอลูก น้ำเปรี้ยว น้ำเปรี้ยวอยากออกไปแล้วเหรอลูก นี่ครับกระดิกหางยิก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 เลยนะครับอยากออกไปแล้ว เดี๋ยวพ่อจะพาออกไปแล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ น้องเปรี้ยวได้ยินเสียงเพื่อนนั่นน่ะ เราได้ยินเสียงเพื่อนนะครับ เดี๋ยวพ่อใส่เสื้อก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวพ่อใส่เสื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพ่อใส่เสื้อก่อนนะครับ เสื้อก่อน เดี๋ยวเปรี้ยววิ่งจุ๊ด เดินมารอเลยเพื่อนมารอเลยเต็มเลยนะครับผม ดีใจใหญ่เลยนะครับ ดีใจใหญ่เลยนะครับเพื่อนเปรี้ยวมารอแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห เยอะเลยนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพ่อปลดก่อน โอ้โหดำก็มา ดำก็มารอเปรี้ยวโอ้โหดีใจใหญ่เลย นมเปรี้ยวเพื่อนเยอะเลยนะครับ เดี๋ยว ปลดโซ่ก่อนนะปลดโซ่ก่อนนะ อ้าวกดโชว์ก่อนไปได้ ไปกันครับผม เพื่อนมารอกันเต็มเลยนะครับ ไปเปรี้ยวไป ไปเดี๋ยวพ่อพาไปเดินไป มา เอาไปกันไปกัน เร็ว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  โอ้โหโอ้โหดีใจใหญ่เลย ดีใจใหญ่เลย กิจวัตรประจำวันของผมนะครับพ่อ ไปทางนี้ลูกไปเดินไปทางนู้น เดินไปเดินไป เดินมาเดินมาเดินมา โอ้โหโอ้โห เอา มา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  มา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 โอ้โหโอ้โหวิ่ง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  มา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  เดี๋ยวเขาเห่าเอาลูกเดี๋ยวเขาเห่าเอา เดี๋ยวเขาเห่าเอา โอ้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  โอ้วิ่ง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  โอ้โหเปรี้ยววิ่งนะครับผม โอ้โหวิ่ง พ่อ ถ่ายไม่ทันเลย โอ้โหเปรี้ยว ไม่ไปทางนู้นเอามากลับมาทางนี้อ่ะลูก มาอย่าไปทางนั้นพอแล้วพอแล้ว มาลูกมา ดำดำขาวมา ไปสักไกลเลย มามามาเดี๋ยวรถมาแล้วลูกรถมาแล้วรถมา รถมา โอ้โหโอ้โหโอ้โห หยอกกันดีใจใหญ่เลยนะครับ มามาทางนี้ลูกมา โอ้โหโอ้โหดีใจเปี้ยดีใจนะครับผม ดีใจที่ออกมานอกบ้านนะครับผม เยี่ยดีใจ นี่ครับน้องหมาก็จะฉี่ไว้ตามทางนะครับผม เพื่อที่เป็นการอย่างหนึ่งก็เป็นการ สร้างอาณาจักรของน้องหมาเอง อย่างหนึ่งก็คือเป็นการ ที่จะ เป็นหนทางที่จะนำทางเขากลับบ้านได้นะ เขาจะอาศัยการดมกลิ่นนะครับ กลิ่นเยี่ยวที่เขาฉี่ไว้ระยะ ในช่วงที่เขา เดินทางนะครับ นี่ครับเขาก็จะดมกลิ่นไป ไปลูกไปไปไป โอ้โหโอ้โห มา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 ตามพ่อมา ไม่เอาไม่เอาลูกไป ไอ้นี่เพื่อนอยู่ทางนี้ลูก โอ้วันนี้หมอกไม่ลงนะครับผม หมอกไม่ลงนะวันนี้นะ ไม่มีหมอกนะครับ ท้องฟ้าก็ยังดูคลึ้มนะครับผม วันนี้ บรรยากาศค่อนข้างที่จะคลึ้มนะครับ ไป มาทางนี้ลงมาทางนี้โอ้โหน้องหมาพี่เยอะเลยนะครับผม เอามาทักทายกันครับผม นู่น เยอะเลย หมาเยอะเลยนะครับโอ้โหเป็นฝูง เป็นฝูงเลยนะครับผม มามาลูกมา ไม่เอาลูกมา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  เข้าบ้านลูกเข้าบ้าน เข้าบ้านลูกเข้าบ้าน ไม่เห่าลูก มามาไม่ดื้อลูก มาทางนี้ลงมา กลับเข้าบ้านแล้ว เจ๊เปรี้ยวก็จะกินข้าวแล้วนะครับ เอา ยังจะฉี่อีก ยังจะฉี่ก่อนกลับบ้านอีก เดินทางจะถึงบ้านแล้วนะครับ นมเปรี้ยวกับเพื่อนๆมาถึงบ้านแล้วนะครับ อ้าวมาถึงแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายเลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel แล้วก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์ในเครือของ TP Skin ด้วยนะครับผม ภายใต้ ผลิตภัณฑ์ในเครือของมนโอมโฮมซับนะครับบริษัท อย่าลืมนะครับสั่งซื้อผ่านทางช่องของ TC Channel ได้นะครับผมขอบคุณครับ